สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีโดยประมาณนะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระอาทิตย์ เริ่มเริ่มลงนะคะ เริ่มตก แล้ว รอเวลาลุ้นลุ้นกันค่ะว่าปีนี้ บั้งไฟพญานาคจะขึ้น เยอะหรือน้อยนะคะ ที่บ้านตาลชุม อำ อำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคายนะคะ ลุ่มน้ำโขงตอนนี้กำลัง เงียบ นะคะ ยังไม่มีอะไร คนเราดูเยอะ เยอะเยอะเยอะมาก เห็นไหมคะ ตลอด ริมโขงจะมีผู้คนรอดู เยอะแยะเลย เยอะมากปีนี้คนเยอะ อ่ะ รอดูต่อไปค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้เวลาแล้วค่ะ